เจนเซ่น หวง CEO ของ NVIDIA และปู่ Warren Buffett CEO ของ Berkshire Hathaway ในตอนนี้เริ่มมีการซื้อหุ้นเพิ่มขายและถือหุ้น ในสถานการณ์แบบนี้เราควรที่จะติดตามซื้อขายของเขาไหม เราควรซื้อเหมือนเขาหรือถือหรือขายแบบเขาดี วันนี้เรามาคุยหุ้นเหล่านั้นครับ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะครับก็ต้องกล่าวขอบคุณทุกคนเลยสำหรับทุกยอดไลค์ยอด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ และสำหรับใครที่อยากเลี้ยงกาแฟพวกเรานะครับก็สามารถกดจอยช่อง Membership ของเราได้ในช่อง Membership นะครับก็จะมีเนื้อหาสุด special เทคนิคการ Seeking Bullish Stock ค้นคว้าหาหุ้นดาวเด่นประจำสัปดาห์ และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีในส่วนของการอัปเดตแนวรับต้านที่เกี่ยวกับ Index ดัชนีต่างๆจาก AI จาก Homily Software จะสรุปให้ในช่อง Membership นะครับก็สามารถมาตามดูได้และพบกันนะครับ โอเค มาดูหุ้นตัวแรกกัน ก็จะเป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่ NVIDIA นะครับ CEO Jensen Huang เพิ่งซื้อไปนะครับ AMAT AMAT นะครับผม Applied Material ผู้ผลิตอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญปัญหาอยู่นะครับ จากตอนแรกนะครับ ราคาทำ all time high ถึงปัจจุบันนะครับ ราคาลงมากว่า 30% แล้ว หลังจากที่มีรายงานแนวโน้มในอนาคตที่ไม่ค่อยโอเคนักเท่าไหร่ ซึ่งต้องบอกกันว่าในรายงานไตรมาสที่ผ่านมาไตรมาสที่ 4 นะครับ คือเป็นบวก 4 ตัวเลย แต่การคาดการณ์ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์ในตลาดการค้าของจีน หรือจะเป็นแนวโน้มของรายได้ของจีนเนี่ยมีการปรับตัวลดลงทำให้นักลงทุนนะครับไม่ชอบในการคาดการณ์แบบนี้ ราคาก็เลยปรับตัวลงมาขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะเห็นนะว่าราคาของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยบางหุ้นก็มีการฟื้นมีการเด้งได้ แต่ถ้าเป็นหุ้นตัวนี้นะครับมีแต่จะไหลลงเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับเพราะว่าเหตุผลอะไรนะฮะ แต่ถ้าเรามาดูใน time frame month ในกราฟเนี่ยครับจะเห็นอะไรบ้าง เราเนี่ยครับจะเห็นว่าหุ้นนะครับมีการปรับตัวลดลงมาอย่างเห็นได้ชัดเจน มีการพักตัวเป็นเลข 4 ขาลง แล้วก็เงินทุนไหลออกต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วในขณะเดียวกันที่ราคาเริ่มมีการ drop ลงมานะครับรายใหญ่ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ถ้าสมมุติว่าผมตีเส้น trend line แบบนี้ไป จะเห็นว่าแนวรับจะอยู่ที่ประมาณ 139 ตามลำดับ หมายความว่าถ้าราคาลงมาตรงนี้ เสร็จแล้วมันอาจจะมีการย่อตัวในเส้นเทรนแนวโน้มภาพใหญ่มากๆ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกัน แต่ต้องบอกว่าจะต้องมีสัญญาณการกลับตัว ซึ่งในอดีตจะเห็นว่าหุ้น AMAT ครบเลข 9 แล้วมีสิทธิ์ rebound ใน time frame ใหญ่ อย่างเช่นช่วงไหนบ้าง ช่วงนี้ rebound และช่วงนี้ก็ rebound นะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องรออีกประมาณ 5 แท่งหรือเปล่า ตรงนี้เป็นคำถามใหญ่ๆ ซึ่งเราไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาจะลงครบ 9 แท่งไหม หรือจะลงแค่นี้แล้วจะมีการ rebound ขึ้น ก็ตอบไม่ได้นะครับ โอเค แล้วถ้าดูใน time frame week ก็จะเห็นว่ามีการปิดหลุดเส้นเทรนตรงนี้มาแล้วนะครับ เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยโอเคนะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะเกิดสัญญาณ bullish divergence แต่ต้องรอ DE หรือหน้าต่างที่ 3 มาไหลเข้าและยืนยันนะครับ เพราะแน่นอนว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเกิดในส่วนของ bullish divergence ต่อเมื่อมีเงินทุนไหลเข้า หรือว่าสีเขียวเป็นสีแดงนั่นเองจากหน้าต่างที่ 3 ในตรงนี้นะครับ แล้วทำไมเหตุผลว่า เจเซนหวงถึงซื้อใช่ไหมครับ แน่นอนเลยครับว่า รายงานไตรมาสก็ออกมาดีใช่ไหมครับ พื้นฐานเขาเนี่ยถ้าไปดูพื้นฐานเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ balance sheet นะครับ net income เติบโตทุกปี total revenue เติบโต operating income ก็เติบโตนะฮะในส่วนของ cash flow นี่คือดูดีเหมือนกันนะครับผมมีแค่ financial นะครับที่มันติดลบน้อยลง แต่โดยรวมดูดีไตรมาสออกมาดูดีกำไรในปี 2024 เนี่ยก็จะเป็นบวกด้วย นั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าราคาแน่นอนว่ามัน price in ไปกับสถานการณ์อะไรบ้าง อย่างแรกคือนโยบายของทรัมป์นะครับต้องบอกเลยว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยครับผมมันกดดันกับสินค้าที่จะส่งออกหรือนำเข้าจากจีนเป็นอย่างมากนะครับโอเคนะ ซึ่งถ้าเรามาดู quarterly เนี่ยครับนี่ก็จะเป็นตัวยืนยันนะครับผมนะก็จะเห็นว่ารายได้กำไรเนี่ยเติบโตทุกปีนะฮะ อันนี้ครับผม Q4 ที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกเลยครับเป็นบวกเลยนะครับ Revenue บวก 1.1% มากกว่าคาดการณ์อยู่ที่ 1.1% EBITDA 2.4 EBIT 1.5 EPS 5.7 แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเห็นไหมครับว่า Net Sale จะเห็นว่า Net Sale นะครับผมขายที่ China ถึง 27% เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ ตรงนี้ต้องน่าติดตามกับหุ้นตัวนี้ ถามว่าตอนนี้รอช้อนได้ไหมคำตอบคืออาจจะต้องรอนโยบายที่แน่ชัด ว่ากำแพงภาษีเนี่ยจะยกเว้นภาษีอื่นๆได้หรือเปล่า เพราะว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย เป็นสินค้าตัวหนึ่งนะฮะที่อเมริกาก็ห่วงเหมือนกัน ก็ต้องติดตามนะครับว่าถ้ามันมีการแบบจำกัดอะไรมาแบบนี้อาจจะกระทบต่อ AMAT ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องติดตามดูแต่ว่าแน่นอนว่าถ้ารุนเด้งเนี่ยต้องรอให้เงินทุนไหลเข้าก่อนนะฮะ โอเค นี่ครับแนวโน้มอย่างที่บอกนะครับในช่วงแรกนะครับคาดการณ์ไตรมาสนะครับที่1นะฮะในปีหน้าเนี่ยก็คือ 7.15 พันล้านดอลลาร์ซึ่งต่ำกว่าการคาดการณ์ 724 พันล้านดอลลาร์นะฮะแล้วก็กำไรต่อหุ้นนะครับคาดการณ์อยู่ที่ 2.29 ก็ใกล้เคียงกับการคาดการณ์ และผลกระทบในตลาดจีนอ่ะรายได้จีนอ่ะที่คงที่อยู่ที่ 2.14 พันล้านอ่ะแต่การคาดการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะลดลงนะครับผมนะ ลดลงจากค่าเฉลี่ยไตรมาสไอ้คาดการณ์ 2.14 พันล้านเนี่ยมันจะลดลงจากค่าเฉลี่ยรายไตรมาสที่ 2.9 พันล้านในปี 2023 นี้เองนะครับแล้วก็สัดส่วนรายได้นะครับจากจีนเนี่ยก็จะลดลง 30% จาก 40% ในอดีตนะฮะตรงนี้สำคัญมากๆและแน่นอนครับว่า CEO ของ NVIDIA ก็จะมีหลากหลายตัวเลยนะครับที่ถืออยู่ซึ่งตัวใหญ่ๆเลยนะครับที่เขาถือสัดส่วนที่มากที่สุดก็คือหุ้น ARM นะครับเป็นลูกรักของเขาเลยก็ได้นะฮะหุ้น ARM ตอนนี้เป็นไงบ้างใน Time Frame Week ก็จะเห็นว่ามันมีการย่อลงในบริเวณ CD ตรงนี้นะครับ CD อยู่ที่ 127 ก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญได้ นะครับแต่ว่าใน Time Frame Week จะเห็นว่าเงินทุนไหลออกก็บ่งบอกว่าสัญญาณตรงนั้นเนี่ยยังมีความเสี่ยงมากกว่าโอกาสว่างั้นก็ได้นะครับ แล้วซึ่งจะเห็นนะครับว่าราคาตอนนี้นะครับมาย่ำอยู่ที่ EMA 200 วัน ซึ่งในอดีตเราจะเห็นว่าการที่เขาย่ำอยู่บ่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีการหลุดแล้วก็มีการดันขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้แต่ซึ่งเราต้องรอสัญญาณอะไรบ้างอย่างแรกคือต้องรอเงินทุนไหลเข้าเพราะถ้าเงินทุนไหลออกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อตัวมากกว่าต้องรอเงินทุนไหลเข้านะครับ นะฮะก็ติดตามกันได้ ซึ่งในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าลงครบ 9 แท่งแล้วมีสิทธิ์ rebound นะครับ แนวต้านตรงนี้ก็สามารถดูได้นะ ถ้ามีการ rebound ในแนวต้านนี้ก็สามารถลุ้นชนได้เหมือนกันนะครับ โอเคหุ้น ARM ก็ไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับ ก็อาจจะรู้พื้นฐานกันอยู่แล้ว ต่อไปนะครับหุ้นที่เขาถืออยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหลายตัวก็คือจะมีหุ้น NNOX นะครับ แนวโน้มก็ไม่ค่อยดีใน Time Frame Day นะครับ สามารถดูได้ แล้วก็ RXRX นะครับผมหุ้นที่เขาถืออยู่เหมือนกันของ NVIDIA นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Sound นะครับผม SOUN ตัวนี้แนวโน้มดีหน่อย เพราะยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง 3 เส้น มีรายละเอียดชัดเจนแต่เงินทุนไหลออกนะครับ ก็ต้องติดตามในส่วนของการพักตัวให้จบนั่นเอง นะฮะจะสังเกตนะครับว่า NVIDIA แน่นอนแหละเขาก็ต้องลงทุนกับพวกเทคโนโลยี หรือว่านวัตกรรมต่างๆอยู่แล้วนะครับ แต่สังเกตไหมครับว่า AMAT เนี่ยฮะเขาซื้อไปอาจจะมีนัยยะแฝงบางอย่างก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมนะ โอเค ก็ติดตามกันได้ครับ ต่อไปครับเรามาพูดถึง Warren Buffett กันนะครับ Berkshire Hathaway นะครับก็มีการซื้อหุ้น 2 หุ้นเพิ่มเติม จะเป็นหุ้นตัวอะไรนั้น เรามาติดตามกันได้เลยครับไตรมาสที่ 3 นะครับในปี 2024 หุ้นตัวแรกที่เขาซื้อก็คือ Domino Pizza DPZ และตัวที่ 2 ก็คือ Pool Corporation นะครับก็เป็น 2 ตัวที่เขาซื้อ และเขาก็ถือครองเพิ่มนะครับในหุ้นเดิมอย่างเช่นหุ้น Siri นะครับ SIRI และหุ้น HEIA นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการขายหุ้นด้วยนะ การขายหุ้นนะครับจากเดิมนะครับ ก็เช่น Apple ลดการถือครอง 300,000 หุ้น Bank of America ลดการถือครองถึง 23% Capital One Financial นะครับลดการถือครอง 7% เหลือ 0.5% Nu Holding ลดการถือครอง 20% และ CHTR Charter Communication ลดการถือครอง 20% ตรงนี้เขาลดการถือครองเยอะมาก แต่เขาก็มีการซื้อกลับในส่วนของ Domino แล้วก็หุ้นอื่น ๆ ที่เขาถือไว้อยู่แล้ว เรามาดูกันครับ DPZ Domino Pizza ใน Time Frame Week เราเห็นอะไรบ้างนะฮะ Time Frame Week นะครับเราเห็นในส่วนของการย่อตัวอย่างรุนแรงนะครับลงมาทดสอบใน CD ตรงนี้ 427 นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันมีการปิดหลุดเส้นค่าเฉลี่ย EMA ทั้ง 2 เส้นเลยนะครับ 12 กับ 24 วันปิดหลุดหมดแล้วนะฮะ และใน Time Frame Day เราเห็นอะไรบ้าง Time Frame Day เนี่ยมีการปิดหลุดเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง 3 เส้นเลย ถือว่าแนวโน้มอ่อนแอ นะครับ แต่ถ้าดูจาก Price Pattern เนี่ยครับจะเห็นว่าราคาเนี่ยครับมีการเคลื่อนที่ออกเป็นกรอบแบบนี้ ก็แน่นอนนะครับว่าราคาก็ยังอาจจะเคลื่อนที่เป็นในกรอบนี้อยู่ไปอยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอ action อะไรบางอย่างนะฮะนี่ฮะราคาทำจุดสูงที่เท่าเดิม จุดต่ำที่เท่าเดิมแบบนี้นะครับ เป็นแนว sideway ไป แล้วมีการเบรก แล้วก็มีการ pull back ลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า ก็น่าติดตามเหมือนกัน แต่ว่าในตอนนี้แนวโน้มอ่อนแอ แล้วก็ในส่วนของรายใหญ่ไม่มีเงินทุนไหลออกด้วยนะครับ โอเค DPZ นะครับจะเห็นว่า balance sheet ของเขาเนี่ยครับหนี้สินเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับทำไมถึงหนี้สินสูงนะครับผมสรุปได้ดังนี้นะครับเพราะว่า โดมิโนเนี่ยครับเขาต้องใช้การกู้นะครับผมการใช้หนี้นะครับในการขยายกิจการเพื่อให้เขาเกิดรายได้ นะครับตรงนี้เป็นสำคัญ และแน่นอนไปกว่านั้นนะครับสถานการณ์ตอนนี้ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงก็ต้องน่าติดตามกับหุ้นตัวนี้เหมือนกันนะฮะ คงอาจจะเป็นภาพใหญ่ๆเลยครับที่ปู่มองไว้ว่าตัวนี้อาจจะฟื้นได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าหนี้สินค่อนข้างเยอะ Net Income นี่ก็เติบโตนะเติบโตหลายปีละ Total Revenue เติบโตทุกปีนะครับ Operating Income ก็โอเค นะฮะและในส่วนของ Cash Flow บ้างนะครับ Cash Flow นี่ดูดีหมดเลยนะครับผมนะ Cash Flow ดูดี นะแล้ว Dividend ก็ยังให้อยู่นะครับซึ่งก็ Dividend Yield เนี่ยประมาณ 1.4% และในส่วนของ Dividend Payout เนี่ยก็ไม่ค่อยสูงมากนะครับ30 กว่าเปอร์เซ็นต์เองก็ถือว่าเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลแล้ว Payout Ratio เนี่ยก็ค่อนข้างที่อยู่ในระดับดีเลยนะฮะ ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับผม DPZ Domino นะครับซึ่งใน Domino เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเกี่ยวกับพิซซ่านะฮะหุ้นต่อมาคือ POOL Pool Corporation นะครับหุ้น Pool Corporation เนี่ย เทรนด์นะครับผม ถ้าดูใน Time Frame Week เนี่ยก็จะเห็นว่าราคาสามารถยืนเหนือ EMA ตรงนี้ได้นะครับผม EMA 200 วันกับ EMA สีเหลืองก็คือ 24 วันซึ่งแนวโน้มมันแข็งแกร่งกว่า ในระยะยาวเนี่ยแนวโน้มแข็งแกร่งกว่าหุ้นโดมิโนนะครับผมนะแต่ว่าแน่นอนว่าเงินทุนไหลออกนะครับก็ ยังมีความเสี่ยงอยู่นั่นเองนะครับในส่วนของใน Time Frame Day นะครับเราจะเห็นว่าราคานี่ครับมีการเปิด gap ปิด gap อยู่บ่อยครั้งแล้วเคลื่อนที่ออกมาเป็น sideway แบบนี้นะครับ ในตอนนี้ราคายังไม่เลือกทางอยู่แต่ว่าราคาก็สามารถที่จะปิดยืนเหนือในส่วนของ EMA 200 วันได้ซึ่งเป็น EMA สีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็มีรายใหญ่อยู่แต่ลดลงแต่ว่ามีเงินทุนอยู่ เงินทุนไหลออกเหมือนกันนะครับก็น่าติดตามกับหุ้นตัวนี้ว่าเขาจะกลับมายืนแบบแข็งแกร่งได้หรือเปล่าเพราะว่าดูจากกราฟเนี่ยบ่งบอกว่าการพักตัวยังไม่จบ มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะหลุด EMA 200 วันได้เหมือนในอดีต ก็ต้องรอดูครับกับแนวรับอยู่ที่ 344 นะครับ ซึ่งผมก็มองว่า 2 หุ้นที่เขาเพิ่งซื้อนะครับปู่เนี่ยเขาอาจจะมองแบบ long term ก็ได้ นะครับเพราะว่าใน time frame day เนี่ยก็จะเห็นว่ายังไม่มีโอกาสที่น่าซื้อตามสัญญาณ Homily นะครับแล้วดู balance sheet บ้างนะครับผม balance sheet ก็จะเห็นว่า total asset total liability นะครับก็ลดลงนะครับ net income นะครับผมก็ลดลง total revenue ลดลง operating income ลดลงนะฮะในส่วนของ cash flow ตรงนี้เพิ่มขึ้นถือว่าเป็น sign ที่ดี investing เนี่ยลดลงโอเคมาก คือการเงินเนี่ย cash flow เนี่ยดีมากๆเลยนะครับกับหุ้นตัวนี้ dividend yield เนี่ยครับก็ให้ค่อนข้างเหมือนกับ Domino เลยนะครับ 1.3% ขึ้นไป และในส่วนของ payout ratio เนี่ยก็ประมาณ 40% ถือว่าเป็นตัวเลขที่พอรับได้อยู่แล้ว แล้วหุ้น SIRI นะครับผม SIRI เนี่ยเขาก็ถือเพิ่มนะครับแบ่งสัดส่วนเพิ่มไปนะฮะก็ time frame week เนี่ยก็ยังมองว่าเฮ้ยเราจะเห็นในส่วนของสัญญาณการกลับตัวในภาพใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงนี้ราคาทำ new low แต่ DE ยก low ขึ้น ตรงนี้เป็นสัญญาณการกลับตัว และราคาสามารถที่จะยืนเหนือ 24.70 ได้ แต่ว่าก็จะเจอกับแนวต้านที่ 26.93 จะเป็นแนวต้านภาพใหญ่ก็น่าติดตามกับหุ้นตัวนี้นะครับ ในภาพใหญ่ว่าจะมีการกลับตัวได้ไหม แต่ภาพใหญ่เรามองว่าเป็นการกลับตัวที่อยู่ในภาพใหญ่แนวโน้มขาลงอยู่นะฮะ ภาพย่อยๆมีการกลับตัว แต่ไม่สามารถที่จะทำลายภาพใหญ่ที่เป็นแนวโน้มขาลงได้ตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ และเป็นภาพใหญ่แล้วภาพเล็กล่ะ ภาพเล็กก็เหมือนกันนะครับ ราคาไม่สามารถยืนเหนือ EMA 200 วันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน และตอนนี้เกิดสัญญาณอะไรบ้าง เลขหนึ่งขาลงพร้อมกับเงินทุนไหลออกนะครับ การพักตัวยังไม่จบดี ต่อไปครับเป็นหุ้น HEI นะครับ หุ้นตัวนี้ ภาพรวมดีมากๆ Time Frame Weekly เนี่ยเงินทุนเนี่ยเริ่มจะบีบเป็นไหลเข้าและมองว่าเป็นโอกาส และเลขหนึ่งเกิดขึ้นใน Time Frame Weekly แล้วด้วยนะครับ และในส่วนของใน Time Frame Day จะเห็นว่าเลข 9 เสร็จมีโอกาสย่ออยู่นะครับ ซึ่งการย่อเนี่ยครับเขาก็ย่อในบริเวณ high เดิมตรงนี้พอดีเลยนะครับ จะเห็นว่าราคา low ล่าสุดเนี่ยมาแตะตรงนี้ ก็ต้องเกิดสัญญาณการกลับตัวก่อนนะครับ อาจจะเป็นอะไรบ้าง อาจจะเป็นในส่วนของแท่งเทียนสีเขียวมายืนยันไหม หรือจะเป็นสัญญาณเลขหนึ่งขาขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้น่าติดตามกับหุ้น HEI แล้วก็ในส่วนของ Balance Sheet เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ดูแบบภาพรวม Net Income เติบโตทุกปี Total Asset Total Liability เติบโตอยู่ก็รับได้นะครับ Operating Income Total Revenue เติบโตทุกปี ในส่วนของ Cash Flow นะครับ Cash Flow ในส่วนของ Financing นะครับ Financing เนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะไม่ดีแบบตัวเดียวเลยนะครับผม เพราะว่ามีการกระโดดค่อนข้างสูง มีการเป็นบวกมากๆ ผมบอกว่ามีการกู้ยืมจากสถาบันการเงิน หรือมีกิจกรรมการเงินที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ โอเค ก็จะเป็น หุ้นนะครับผมที่บัฟเฟตนะครับที่ถือเพิ่มนะฮะ2ตัวซื้อเพิ่ม 2 ตัวนะครับถือเพิ่มนะฮะและขายหุ้น 4 ตัวก็สามารถที่จะไปตามดูได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้สรุปนะครับผมที่เราได้พูดกันมานะครับ เจสันหวงนะครับผมได้ซื้อ AMAT นะฮะก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะถ้ารอเงินทุนไหลเข้าก็มีสิทธิ์โอกาสกลับตัวได้ และ Berkshire Hathaway นะครับมีการซื้อหุ้นเพิ่ม หุ้นที่น่าสนใจนะครับที่ผมมองเนี่ยก็จะเป็นหุ้น HEI ที่เพิ่งกล่าวมาแค่นั้นเองนะครับผมแต่ในแนวโน้มระยะยาวนะครับเราไม่รู้บางครั้งอาจจะเป็นโอกาสได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะศึกษาเพิ่มเติมได้หรือเปล่า แต่แน่นอนนะครับคลิปนี้เราไม่ได้ชี้ชวนในการลงทุนนะครับก็อยากให้ข้อมูลตรงนี้ไปสานต่อไปพัฒนาเพิ่มเติมกันอีกทีนึงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ